ก็ เขาบอกให้ยืนตรงนี้ครับ ทุกคนจะได้เห็นผม ก็ผมจักริดนะครับ เป็น director ของ Gensler คือหลายคนอาจจะไม่คุ้นเคยกับชื่อบริษัทนะครับ บริษัทเราเนี่ยบริษัทอเมริกันนะครับ มีพนักงานดีไซเนอร์ทั่วโลกครับ 6,500 คน มีออฟฟิศทั่วโลกเนี่ย52 ออฟฟิศ ผมดูออฟฟิศหนึ่งใน 52 ออฟฟิศที่กรุงเทพนี้นะครับ คงไม่ได้พูดถึงเรื่องออกแบบตึกนะครับ ถ้าเกิดทุกคนสนใจเรื่องตึก ก็ไปที่เว็บไซต์ Gensler ได้เลยครับ เรามีตึก ให้ดูหลากหลายครับ แต่ผมจะดูพูดแตกต่างกับทุกท่านตรงนี้คือเราพูดถึง branding ซึ่งคอนเซปต์ของวันนี้ก็คือเรื่องของแบรนด์นะครับ ก็คือคำนี้ brand design แล้วก็มีคำว่า forecast นะครับ แรกๆเราก็ผมขออนุญาตเกริ่นก่อนว่าไอ้ branding เนี่ยครับมันมี2 layer นะครับ เมื่อเช้านี้เราคุยเมื่อตอนบ่ายเราพูดแล้วว่าเป็น corporate brand นะครับแสนสิริMPDC มี corporate นะครับ แล้วก็มี product brand นะครับ ก็แล้วแต่เลยครับว่าจะเป็นคอนโดมิเนียมบ้านเดี่ยว ต่างๆนานาเนี่ยก็ไปว่ากันแต่ละกลุ่มแต่ว่าสุดท้ายแล้วครับ product brand เนี่ยก็ต้อง tie up ไปที่ corporate brand นะครับ ผมขออนุญาตพูดว่าทำไมต้องทำ branding นะครับ why นะครับ มันก็จะมีอยู่ ถ้าไปเปิดหนังสือดูครับ มันก็จะ ผมไม่ได้คิดเองนะ ก็คืออ่านหนังสือแหละนะครับ แล้วซึ่งว่าก็คิดว่าน่าจะเป็น principle ที่เราคุยกันว่า อันแรกเลยครับ คือเรามีแบรนด์เพราะต้องการให้ทุกคนเห็นแบรนด์เราชัดนะครับ clarity สำคัญ นะครับ ที่ 2 ก็คือ alignment นะครับ เมื่อ ได้ยิน ชื่อแบรนด์นี้แล้วเข้าใจแล้วว่าแบรนด์นี้ direction มายังไงนะครับ อย่างถ้าบริษัทผม Gensler ทุกคนต้องเข้าใจว่า ถ้าในต่างประเทศนะครับทุกคนเข้าใจว่าเราใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ มีสำนักงานเยอะที่สุดในโลกนะครับ มีพนักงานดีไซเนอร์เยอะที่สุดในโลก นี่คือ alignment นะครับทำงานดีที่สุด นะครับ ต่อมาก็คือถ้าเรา align แล้วครับ ทุกคนเข้าใจกันหมดว่าเราทำมาเพื่ออะไร และแบรนด์มี จุดประสงค์อะไรเนี่ยก็ effective นะ efficiency ไม่ต้องคิดครับ ถ้าเกิดจะซื้อบ้านของแสนสิริ รู้แล้วแสนสิริทำเพื่ออะไร คุณภาพอย่างไร ก็ไปที่แสนสิริเลยนะครับ ไม่ต้องคิด อันสุดท้ายครับ เมื่อเรามีลูกค้าแล้วครับ คือ loyalty คือเราหวังอยู่แล้วครับว่าเมื่อเขาเป็นลูกค้าเราเขาก็กลับมาหาเรานะครับดีไซเนอร์ก็เหมือนกัน เรา service ที่ดีที่สุดเราก็หวังว่าเราจะมีลูกค้ากลับมาหาเราอีกนะครับ เมื่อกี้ น้องๆที่ขึ้นมาก็ต้องบอกน้องๆทุกคนเลยครับ เพราะว่าผมน่าจะอายุน้อยที่สุดนะครับ ก็เราทำงานคือทุกคนทำงานดี เพื่อสุดท้ายแล้วเพื่อคำนี้ครับว่าลูกค้ากลับมาหาเรานะครับ loyalty สุดท้ายแล้วสำคัญที่สุดครับ คือ differentiation นะครับ ทุกอย่างที่เราทำมาเนี่ยคือต้องการความแตกต่าง นะครับ5ข้อนั่นเองผมว่าทุกคนคงเข้าใจแล้วก็รู้ นี่คือเป้าประสงค์เราทั้งหมดนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าเรื่องแบรนด์เป็นยังไง คราวนี้รู้เรื่องเทรนด์นะครับ หลายคนพูดถึงนะครับว่า อีก 5 ปีข้างหน้าครับ เรามีโอกาส 50-50 นะครับ ที่อุณหภูมิของโลกครับ จะสูงกว่า 1.5 องศาโดยเฉลี่ย นะครับ แล้วก็เราก็พูดถึงว่าอันนี้เรื่องสำคัญนะครับ Paris Agreement หรือว่า COP21 นะครับ ปีที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยคือ COP27 นะครับ ก็คือการประชุมเรื่องของ climate change วันนั้นนะครับที่ Paris Agreement นะครับทุกคนเห็นว่าในปี 2050 ทุกคนต้องลด carbon footprint ในโลกเพื่อลดอุณหภูมิของโลกนะครับ แต่ก่อนถึงปี 2050 เนี่ยครับ 2026 ทุกประเทศนะครับต้องส่ง report ว่าแต่ละประเทศเนี่ยครับมี direction อย่างไรบ้าง ซึ่งนักวิทยาศาสตร์บอกว่าอันนี้โอกาสเกิดยากมากในบางประเทศ นะครับ อันนี้ก็พูดถึงว่าเหตุการณ์นะครับถ้าเกิดมันเกิดอุณหภูมิที่มันสูงขึ้น คนที่เดือดร้อนเนี่ยคนไทยจะไม่เดือดร้อนเท่าไหร่นะครับ คนที่เดือดร้อนเนี่ยคือประเทศที่อยู่ในซีกโลกใต้ อันนี้สำคัญคือเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนานะครับ อันนี้ลำบาก แล้วก็อันต่อมาที่เขาพูดถึงนะครับ ก็คือนักวิทยาศาสตร์ได้บอกแล้วว่า กับกลุ่ม G7 นะครับผู้นำโลกทั้งหมดเลยว่า ถ้าเกิดอุณหภูมิสูงขึ้น 1.5 เนี่ย cost ที่เราต้องแก้ไขมันมันจะสูงมาก นะครับ เราก็ดูนะครับว่ามันเป็นไปได้ขนาดไหน แต่ว่าสุดท้ายแล้วครับ ที่มันชัดที่สุดนะครับ เมื่อปีนี่คือ record ของCO2 emission ปี 1950 ทั้งโลกนะครับ emit CO2 เนี่ยครับแค่ 6 billion ตัน นะครับต่อปีในปี 1950 ปี 1990 เรา emit 22 billion ตัน ณ ปัจจุบันนะครับ โดยเฉลี่ยต่อปีแล้ว 34 billion ตันต่อปี ไอ้พวกนี้มันคืออะไรครับ คือการใช้ไฟฟ้าของพวกเรานี่แหละ การใช้ชีวิตของพวกเรานะครับ การใช้เมือง นะครับ การใช้ชีวิต พวกนี้มีผลหมด อย่างน้องๆที่พูดไปเมื่อกี้นี้ครับ เรื่องของการประหยัดน้ำประหยัดไฟต่างๆนานาเนี่ย มันคือ สิ่งที่ต้องอยู่ใน incorporate ในดีไซน์ทั้งหมด แล้วซึ่งแบรนด์มันก็ต้องสะท้อนพวกนี้ครับ นี่คือเทรนด์ ทำไมเราต้องสนใจเรื่องพวกนี้ครับ อันนี้หลักๆเลย อันนี้คือเป็นเหตุผล ที่ climate action ถึงสำคัญ แล้วก็มันก็พ่วงกับ ESG นะครับหลาย ช่วงหลายปีที่ผ่านมา หรือล่าสุดนี้ก็คนพูดเรื่องของ ESG มากขึ้น ใน Gensler เองเราก็พูดถึงเรื่องนี้นะครับ แล้วเป็นสำคัญของเป็นเรื่องหลักของเรา ในการทำธุรกิจของเราด้วย แต่ประเด็นในข้อมูลทั้งหมดนี้ครับนี่คือเหตุผลที่ทำไมเราถึงต้องไป ESG นะครับ แต่ที่สำคัญก็คือ บรรทัดที่ 3 จากข้างล่างนะครับ เรื่องของคาร์บอนนะครับ อันสุดท้ายที่สำคัญที่สุดครับ mitigating risk ก็คือการที่จะลดความเสี่ยงของเราที่จะเกิด global warming หรือโอกาสที่เราจะทำให้อุณหภูมิโลกสูงมากกว่า 1.5 องศาต่อปี นะครับ อันนี้เราพูดถึง E ก่อน หลายคนอาจจะไม่เคยคุ้น ไม่คุ้น หรือคุ้นแล้ว ผมก็ขอย้ำอีกทีหนึ่งว่า คือ E เนี่ยคือ environmental นะครับหรือสภาพแวดล้อม หลักๆ คือ climate change นะครับ water usage นะครับ air quality นะครับ operational carbon นะครับ พวกนี้สิ่งพวกนี้ครับคือสิ่งที่เราต้องให้ความสนใจกับมัน และซึ่งหน้าที่ของเราครับที่น้องๆที่ขึ้นมาทุกท่าน รวมถึงตัวผมเองเนี่ยแล้วก็น้องที่จะขึ้นมาต่อไปแล้ว เราสนใจเรื่องพวกนี้มากนะครับเรื่องของ carbon footprint เพราะว่าดีไซเนอร์หรือ developer พวกเราครับ ผมเคยพูดกับนักศึกษาผมหลายคนว่าการเรียนวิชาสถาปัตยกรรมเนี่ยครับอันแรกเลยเราต้องยอมรับก่อนว่าเราเป็นผู้ทำลาย ตัวหนึ่งตัวยงเลย ไปทุกที่เรารื้อและสร้างรื้อและสร้าง อันนี้คือโลกเก่า โลกใหม่ครับเราต้องเก็บ และปรับปรุงและพัฒนานะครับเพื่อลด Impact ที่มีกับโลกนี้นะครับผมว่าน้องๆทุกคนเนี่ยก็มี direction เดียวกัน แล้วผมก็เชื่อว่าการพัฒนาโครงการในอนาคตนะครับสถาปนิก developer investor หรือแม้กระทั่ง owner ครับ mindset ต้องเปลี่ยนนะครับไม่งั้นเนี่ยทุกคนก็เดือดร้อนกันหมดนะครับอันที่ 2 ก็คือ social นะครับที่เราพูดถึงตัว S equality inclusion นะครับ equal access affordable housing access to education mobility health and wellness อันนี้คืออันที่เราพูดกันนะครับน้องสามที่พูดถึงเรื่องของ wellness well-being นี่ก็สำคัญ อันสุดท้ายครับ อันนี้ก็คือเรื่องของ G นะครับ governance หลักๆ แล้วเนี่ยครับก็คือ developer เราครับผู้พัฒนาโครงการหรือ designer เองครับไม่เกี่ยวงานออกแบบเลย การบริหารจัดการของเราครับ transparency สำคัญทำอะไรออกมาต้อง report ออกไปนะครับเพื่อให้บอกว่านี่คือ direction ที่เราต้องทำหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยรักโลก แต่ไม่ทำอะไรเลย แต่ทำแต่ไม่บอก อันนี้ก็ไม่ควรเพราะฉะนั้นการที่สื่อสารออกไปครับ direct message สำคัญเพื่อ drive ทุกอย่างนี้ครับให้ไปในทางเดียวกัน ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของ forecast ที่ Gensler เองครับเราเชื่อเรื่องของการทำวิจัยนะครับทุกปีครับบริษัทผมก็จะทำตีพิมพ์ออกมานะครับ forecast ว่าปีนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น หรือแนวทางของงานออกแบบเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าทุกคนสนใจก็ไปที่เว็บไซต์ Gensler ครับดาวน์โหลดได้ฟรี เพราะเราเชื่อว่าการให้สำคัญกว่าการรับนะครับคือเราทำ research เราให้ research เราให้ เพราะเชื่อว่าอย่างที่เราบอกไปครับ เราทำอะไรเราบอก เพื่อหวังว่าคนที่มาอ่านนะครับเอาไปต่อยอดในภาษาที่ผมพูดถึงเนี่ยครับคือไม่ต้อง reinvent the wheel คือไม่ต้องทำซ้ำเอาของ Gensler design มาแล้ว หรือ research มาแล้วไปต่อยอดเอาไปพัฒนาต่อนะครับ ในงานนี้เรามองว่า ตอนนี้ครับเราผ่านโควิดมาแล้ว แต่จริงๆมันไม่ผ่านจริง นะโลกของประสบการณ์นะครับ ที่เราบอกว่าประสบการณ์ของคนใน city จะเปลี่ยนไปนะครับงั้นเนี่ยการพัฒนาโครงการมันต้องเปลี่ยนแปลงตาม นะครับ อันที่สองเราพูดถึงเรื่องของ climate change อันหนึ่งแหละโควิดนะครับ ที่สำคัญก็คือเรื่องของ supply chain หลายคนคงจะ อย่างผมอะเรามีประสบการณ์ละเวลาเราคุยกับดีไซเนอร์หรือคุยกับ investor หรือคุยกับ developer เนี่ย supply chain สำคัญนะครับ global supply chain เนี่ยผลกระทบมากกับเรื่องของโควิด อันนี้เราต้องดู เรามองว่า ต่อไปเนี่ยครับ อันที่เห็นในกราฟที่ผมมองทางนี้ครับ ที่น้องๆได้พูดไปแล้วเนี่ยครับว่า พลังงานทั้งหมดในโลกครับ 39%นะครับไปในเรื่องของอาคาร อย่างดรพรพูดถึงเรื่องของการใช้ digital twin การที่มี digital twin เข้ามาครับก็มันจะช่วยลดเรื่องของ operating carbon ถ้าบริหารจัดการได้ดีแล้ว นะครับคาร์บอนที่ใช้ในการบริหารจัดการมันก็จะน้อยลง สุดท้ายแล้วครับเราก็ใช้ไฟน้อยลง ถ้าใช้ไฟน้อยลงปุ๊บถ่านหินที่เอามา burn หรือเผามาผลิตพลังงานก็น้อยลง แล้วก็สุดท้ายก็คือคาร์บอนที่ release สู่อากาศก็น้อยลงทีนี้จะเห็นว่า building sector ครับมีความสำคัญมากนะครับไม่เพียงเฉพาะเรื่องของ embodied carbon ที่มันอยู่ในวัสดุก่อสร้างที่เราใช้นะครับ operating carbon เนี่ยเป็นส่วนสำคัญ แล้วผมก็เห็นด้วยกับที่ดรพรพูดถึงเรื่องของการจัดการอาคาร ถ้าทุกอย่างอยู่ในข้อมูลมันจัดการง่ายขึ้น สุดท้ายแล้วครับ มันสามารถลดต้นทุนได้หมด ลดต้นทุนหมายความว่าครับลดการใช้พลังงานนะครับ เพราะพลังงานเป็นต้นทุนที่สำคัญ อันนี้เราพูดถึงเทรนด์ นะครับ megatrend ที่เกิดขึ้นในเรื่องของไลฟ์สไตล์หรือชีวิตการใช้ของคนเนี่ยครับ belonging and place making อันนี้คือ รู้ว่าอยู่ที่คือทำยังไงให้พื้นที่นั้นนะครับมีความหมายสำหรับคน ซึ่งผมว่าในการพัฒนาโครงการนี้อันนี้สำคัญนะครับ อันที่สองก็คือ amenity องค์ประกอบของโครงการนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกเมื่อกี้ที่มี developer รายหนึ่งบอกว่า Clubhouse เขาครับดีไซน์เนี่ยแตกต่างกันทุกโครงการ อันนี้เราเรียก amenity หรือการที่ ไปทำงานกลับมาแล้วเนี่ยสามารถใช้พื้นที่ได้ตลอดเวลา เหมือน research ที่คุณแหม่มได้พูดถึง อันนี้สำคัญนะครับ แล้วก็ flexibility will become a critical investment หมายความว่าอะไรครับ ความยืดหยุ่นของพื้นที่นะครับในเชิงของการพัฒนาโครงการเองเนี่ยสำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพัฒนาที่อยู่อาศัย commercial นะครับ อันนี้สำคัญ แล้วก็ที่พูดถึงก็คืออันนี้ดิจิทัลก็ตรงกับที่ดรพรพูดเหมือนกัน อันนี้ มาแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นดิจิทัลหรือ physical มันต้อง blend in seamless นะครับ เราเข้าบ้าน home automation ก่อนถึงบ้านเรา set up เลยครับว่า ถึงบ้าน5โมงนะให้เปิดแอร์อะไรเปิดเครื่องทำความร้อนนู่นนี่นั่นไว้ก่อน พวกนี้มาแน่นอนนะครับ แล้วก็ place for gathering เพราะว่าช่วงโควิดเราเห็นเลยครับว่าทุกคนโหยหา สังคม นะครับถ้าเกิดเรามีโครงการใหม่พัฒนาโครงการใหม่พื้นที่เปิด เพื่อให้คนสามารถมาใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ยผมว่าสำคัญ นะครับเพราะเราจะเห็นได้เลยครับว่า โลกครับมันห่างออกเรื่อยๆ ไม่เหมือนสมัยที่เราเป็นเด็กนะครับทุกคนอยู่ด้วยกัน แต่พอ โลกเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยทุกคนมันแยกออกจากกันหมด แล้วด้วยมีโรคอุบัติใหม่แล้วเนี่ยทำให้คนยิ่งห่างไปใหญ่ดังนั้นเนี่ยการพัฒนาโครงการนะครับเรื่องของสถานที่ที่ให้คนมาใช้กิจกรรมทำงานร่วมกันเนี่ยผมว่าสำคัญ นะครับ อันนี้ก็กลับมาที่ดีไซน์ที่น้องๆพูดไปครับ คืองานออกแบบครับเป็นเครื่องมือที่สำคัญ ผมว่า developer ในยุคนี้ครับต้องให้ความสนใจเรื่องของงานออกแบบมากขึ้นนะครับ การขายอย่างเดียวอาจจะไม่ตอบโจทย์ ถ้า ก่อนที่ผมจะขึ้นเวทีวันนี้ครับ เมื่อคืนนี้ก็ได้ทำ research เบื้องต้น ลองไปดูเว็บไซต์ของหลายบริษัทที่เป็นสปอนเซอร์งานนี้ครับ ทุกส่วนใหญ่ จะพูดถึงเรื่องโครงการตัวเองซะมากกว่า แต่ไม่ได้พูดเลยว่าโครงการของเราให้อะไรกับ ผู้บริโภคบ้าง เพราะเราเชื่อว่าผมคิดว่าเขาเชื่อว่า ราคาเป็นตัว drive ความต้องการของคน แต่จริงๆอาจจะไม่ใช่นะครับ จากที่ research ที่คุณแหม่มพูดมาเมื่อเช้าเมื่อตอนบ่าย ไม่ใช่แล้ว คือบางทีถ้าเราพูดถึงเรื่องความรู้สึกของคนเนี่ยครับ ราคาอาจจะไม่ใช่ปัจจัย ถ้าเขาเห็น Product ที่ดี provide amenity ที่ดี สร้างสังคมที่ดีเขาครับ ราคาอาจจะไม่ใช่ปัจจัยของเขาแล้ว เพราะว่าคนปัจจุบันครับมองหา พื้นที่ ที่สามารถทำให้เขา ใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุข เพราะจะเห็นว่าช่วงที่มีโควิดเนี่ยครับเราไม่ปกติเลยสักคนหนึ่งนะครับ เราทำอะไรไม่ได้หลาย ๆ อย่าง แต่ถ้าเกิดโครงการในอนาคตที่เราพัฒนาแล้วเนี่ยสามารถที่จะทำให้มันเป็นไฮบริดได้ นะครับ แล้วก็เอื้ออำนวยให้กับคนสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเป็นปกติสุขเนี่ยสำคัญ อันนี้พูดถึงแบรนด์ละ อันนี้คือจาก Gensler Research นะครับว่า brand must keep promise not just make them นะครับคือแบรนด์นี้ต้อง keep คำมั่นสัญญาที่ไม่ให้ไว้กับผู้บริโภคนะครับ อันนี้สำคัญ Organization will be expect to show their impact อันนี้เมื่อกี้ที่ผมพูดถึงนะครับ เมื่อเราทำอะไรเราต้องประกาศออกไปว่าเราทำอะไรบ้างนะครับ ถ้าเกิดโครงการไหน คิดถึงเรื่อง ESG หรือเรื่องของ sustainability ต้อง incorporate หรือให้ความรู้กับ สาธารณะ เพราะผมเชื่อว่าการให้ความรู้ครับคือการส่งต่อแนวทางวิธีการปฏิบัตินะครับทำให้งานมันง่ายขึ้นเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยที่หลาย ๆ คนพูดถึงเรื่องของ customer service นะครับ พนักงานเราครับ ต้อง เชื่อมั่นในมุ่งมั่นหรือเชื่อมั่น ในแนวทางขององค์กรอันนี้สำคัญ เพราะว่าถ้าเกิดเขาเชื่อแล้วครับ เวลาเขาเจอลูกค้าเขาขายได้อย่างเต็มปากเต็มคำ นะครับถ้าเกิดเขาไม่ buy in เมื่อไหร่เนี่ยการที่จะขายอะไรสักอย่างเนี่ยผมว่ามันยาก เพราะว่าขัดกับความรู้สึก หลายโครงการนะครับที่ผมช่วยพัฒนาโครงการ หลายครั้งที่ผมต้องไปช่วย train sales ว่าจะขายโครงการอย่างไร เพราะว่าสถาปนิกเองเป็นคนที่รู้ดีที่สุดครับว่า เราใส่อะไรลงไปแล้วบ้างในโครงการ นะครับ พอเราได้สื่อสารไปแล้วครับ พนักงานทุกคนเนี่ย เข้าใจและเห็นแนวทางร่วมกัน พอเขาออกไปขายเขาขายอย่างมั่นใจนี่สำคัญ นะครับ แล้วสุดท้ายนี่สำคัญครับ คือถ้าพูดแล้วต้องทำ นะครับ มีหลายองค์กรพูดมาแต่ไม่ทำไม่เห็น อันนี้เป็นประเด็น อย่างที่ผมเขียนเนี่ยครับ คือ from tell me คือจากการที่บอกผมแล้วเนี่ยครับ แล้วก็แสดงให้เห็นแล้ว แล้วก็สุดท้ายครับ เราต้องพิสูจว่าเราทำได้จริง อันนี้สำคัญ ซึ่งผมขอยกตัวอย่างบริษัทผมเอง เรามีสโลแกนนะครับ create a better world through the power of design เราเชื่อว่าสามารถทำให้โลกให้ดีกว่านี้ได้ ด้วยพลังของการออกแบบ ผมเชื่อว่าน้องๆที่นั่งอยู่ข้างล่างทุกคนที่เป็นสถาปนิกเนี่ยเชื่ออย่างเช่นกัน แล้วผมก็คิดว่า developer เนี่ยคงเชื่อเหมือนกัน ว่าการที่เราพัฒนาโครงการเนี่ยมันสามารถสร้างสังคมที่ดีกว่าได้นะครับ โครงการที่ดีกว่าได้ แล้วก็ Product ที่ดีกว่าได้ เมื่อเราคิดอย่างนี้แล้วเราทำไงบ้างครับ เราสื่อสารผ่าน เมื่อกี้ผมพูดถึงว่าอะไรครับว่า เรามีcorporate branding ใช่ไหมครับ มี product brand อันนี้คือ product ของเรานะครับ เรามีหลาย 28 product เราก็พยายามสื่อสารไปครับในแต่ละ product เนี่ย เรามุ่งเน้นอะไรบ้าง แล้วเราตอบโจทย์เรื่อง ESG อย่างไรบ้าง แบรนด์ พัฒนาโครงการก็เช่นเดียวกัน นะครับ อันนี้ของ Gensler เองครับ เมื่อเราบอกว่าเราจะต่อสู้เรื่องโลกร้อน นะครับ climate action CEO ผมครับที่อยู่ทางซ้ายมือนะครับ CEO ของผมก็ sign agreement ที่ UN เลยว่า Gensler เองในฐานะผู้ออกแบบนะครับ by 2030 ครับ โครงการที่เราออกแบบทั่วโลกครับ จะใกล้เคียงกับ carbon neutral ที่สุด ซึ่งตอนนี้เราเหลืออีก 7 ปี อันนี้คือ commitment ของ firm และผมในฐานะผู้ออกแบบ หรือฐานะหนึ่งคนหนึ่งในองค์กรนะครับ ก็ซื้อไอเดียนี้ดังนั้นโครงการที่เราทำมาตลอดเวลาที่เราดีไซน์มา เราพยายาม aim เรื่องพวกนี้นะครับ ให้ลูกค้าเข้าใจว่าเราทำ อันนี้ก็คือเป็น proof ของเรานะครับ ว่าเราทำจริง นี่คือโครงการที่เราทำเรื่องของประหยัดพลังงานนะครับ สามารถดูข้อมูลได้ครับเพิ่มเติมแล้วเราเชื่อเรื่องของการส่งต่อ นี่คือ research ที่เรามีนะครับ และนี่คือเป็นตัวอย่างของบริษัท developer ในอเมริกาที่เขาทำเช่นเดียวกัน เรื่องของการความยั่งยืนนะครับเขาเป็นบริษัทเบอร์หนึ่งเรื่องของพัฒนาโครงการ เขาก็พิสูจครับว่าโครงการที่เขาทำเนี่ยเขารักโลกขนาดไหน นะครับ ผมขอไปผ่านๆ นะครับ ลองดูครับนี่คือพิสูจของเขา มีroadmap ชัดเจน นะครับ อันนี้ก็ที่ผมบอกครับว่านี่research เราเหมือนกันว่า Gen Y กับ Gen Z เนี่ยครับ Gen Z เนี่ย อนาคตเนี่ยในอเมริกาเอง ผมว่าในเมืองไทยก็มองเหมือนกันว่าแบรนด์ที่เขาจะซื้อหรือเขาที่เขาจะเชื่อได้ต้องพิสูจให้เขาเห็นว่า มีcommitment นะครับว่าจะทำอะไรจริง แล้วก็ให้ผลยังไงกับ community ส่วนอันนี้ผม คงไม่พูดถึงแล้ว อันนี้คือ เทรนด์ที่จะเกิดขึ้นนะครับว่าใน Product ในอนาคตนะครับ มันมีองค์ประกอบไหนบ้าง ที่จะเป็นแนวทางที่เราสามารถ incorporate ได้ใน Product ของเรานะครับเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของคนในยุคใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Age of Healing นะครับ Age by AI อย่างที่ดรพรพูดถึงนะครับ Behavior Brand Being นะครับพวกนี้สำคัญทั้งหมด นะครับสุดท้ายแล้วครับ Unconsume ที่เราพูดถึงนะครับคือการลด ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณดรจักรกฤษณ์ เหลืองเจริญรัตน์นะครับ